และนี่คือดิลิปเด็กหนุ่มชาวศรีลังกาที่มักจะออกมาขายดอกไม้ให้กับรถทัวร์ โดยดิลิปมีสถานะที่ยากจน เขาเลยต้องลาออกจากโรงเรียน และมาขายดอกไม้เพื่อเอาเงินไปจุนเจือครอบครัว ซึ่งที่ที่เขาอาศัยอยู่เป็นเนินเขา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เขาเลยปลูกดอกไม้เพื่อที่จะเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยว โดยเขามักจะมายืนตามข้างทางบ้าง ตามพุ่มไม้บ้าง และมีรอยยิ้มอยู่เสมอ พอรถคันหนึ่งไม่ซื้อดอกไม้จากเขา เขาก็จะวิ่งลัดเลาะไปยังโค้งที่ 2 โค้งที่ 3 เพื่อขายดอกไม้ให้กับรถคันเดิม จนสุดท้ายนักท่องเที่ยวจีนก็ทนไม่ไหว หยุดรถและซื้อดอกไม้จากเขา และได้อัพคลิปความมุ่งมั่นของเขาลงโซเชียลมีเดียจีน จนกลายเป็นที่โด่งดัง และจากจุดนี้เองทำให้เขาเป็นที่สนใจของเหล่าทัวร์จีน นักท่องเที่ยวจีนที่แวะมาทางนี้ ต่างก็ต้องแวะซื้อดอกไม้จากเขา ที่พวกเขาตัดสินใจซื้อดอกไม้จากดิลิปเพราะพวกเขาประทับใจในตัวของดิลิปมาก ที่เป็นคนขยันอดทนไม่ย่อท้อ และหน้าตาที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ จากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นคนโด่งดังโดยไม่รู้ตัว มีของช่วยเหลือมากมายส่งมาหาเขา และยังถูกรับเชิญไปยังรายการต่างๆ ของจีนอีกด้วย